สวัสดีครับฟงวินครับ วันนี้นะครับกระเช้านะครับเป็นกระเช้าหรือตะกร้านะครับ แล้วแต่บางพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับฟงวินเองก็ถนัดเรียกตะกร้า <laughs> ตะกร้าต่อท้ายรถไถนะครับ ก็วันนี้ เป็นผู้ผลิตคือเจ้าของร้านร้านณัฐวุฒิยนต์นะครับด่านอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ก็โดยมาตรฐานตอนนี้เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ครับ ลูกค้าหลายท่านที่เอาไปใช้แล้วบอกโอเคใช้ได้นะครับ แข็งแรงแน่นอนรับประกันน้ำหนักนี่500กิโลนี่สบายครับ มันจะมีติด นิดเดียวนะครับ อยากได้ขาตั้งนะครับ รุ่นนี้ผมขึ้นเป็นขาตั้งให้หมดแล้วครับ ขาตั้งหน้าในระยะขาตั้งเนี่ยมันก็จะ เราลงหางนะครับ ถอยหลังเขาจะเสียบพอดีครับ คนเดียวก็สามารถที่จะ ทำงานได้ครับ แต่ถ้ามีหลายคนมันก็จะช่วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าระดับขาตั้งนี่ ที่มันต่อเติมมาเนี่ยมันระดับพอดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอยรถเข้ามาใส่เลยครับ ถอยตรงๆมานั่นแหละระดับมันจะใกล้เคียงนะครับ ระดับจะใกล้เคียงพอดีพอดี เห็นไหมครับ ก็ อันนี้ทีมงานมันมีหลายคนก็เลยสะดวกหน่อยอยู่คนละข้างนะครับ ก็จะเสียบง่ายนะครับ
ถอยหลังนิดนึง
เสียบเข้ามานั่นแหละ นะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างนี่เมตรนะครับ ผมก่อให้ดูนะครับ เมตร60นะครับ เนี่ยครับ เมตร60เซน แล้วก็ยืดหลัง นะครับ ยืดหลัง นะครับ โอ้ ขอไม่อยู่เดี๋ยวนะ <laughs> นะครับก็ จับตลับเมตรก่อน นั่นแหละครับ ยืดหลังมาอยู่ที่เมตร30นะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานครับ ความสูงส่วนกระบะเนี่ยครับ ก็ ตรงตะแกรงนี่50นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกตรงนี้เป็นที่มัดของนี่60เซนนะครับ ก็รับประกันน้ำหนัก500กิโลแล้วครับ สบายๆครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ เป็นรางซีนะครับรางซี3นิ้ว แข็งแรงครับไม่ต้องห่วง นะครับ เราจะใช้เหล็กหนานะครับ ขาตั้งอะไรทำไมเรียบร้อยครับ ส่วนด้านผนังก็จะเป็นกล่อง เป็นกล่องอย่างหนาครับ ก็จะมีตัว ล็อกฝาท้ายเปิดได้ครับ มีโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะปลดให้ดูนะ ขยับขยับนิดนึงนะครับ ติดสีครับ มันจะติดสีหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวพอลูกค้าใช้ไปสักระยะหนึ่งก็จะ เห็นไหมครับ เปิดได้ครับเนี่ยครับมีโซ่ให้นะครับ โซ่ตัวนี้ มีแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องห่วง โซ่นี่หนา6มิลแล้วครับ เนี่ยครับ ให้ลูกค้าดู นะครับ อันนี้ต้องลองให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะไป อำเภอนาน้อยนะครับ ในเขต จังหวัดเลยนี่ส่งฟรีครับ แต่ถ้าเกิดบางพื้นที่ที่อยู่ไกลกว่านี้ก็ แล้วแต่ว่า ค่าใช้จ่ายนะครับ จะขึ้นค่าน้ำมันรถบวกเพิ่มก็ต่างกันนะครับ ก็ส่งทั่วประเทศครับ อีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หากสนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ